เข้าเดือนพฤษภาแล้วพี่น้องสวนข่อยยังว่าเข้าที่เข้าทางอยู่ อันนี้พาสเลย์ ผักชีไอ้ใส่ไอ้ คิดก็บ่ออกว่าสมองก็ได้ไอ้หยังก็ สปาเกตตี้ไหม สปาเกตตี้หรือสลัด สลัด potato ดอกหอม โอ้ยพี่น้องเอ้ยงานล้นมือบักพริกแยกออกไว้ อยู่คือเก่าอยู่ อยู่ในถาดในห้องลูกยังใหญ่กว่าอยู่นี่พุ่นน่ะสะระแหน่พี่น้องเอ้ยงามงาม แตกยอดคักแตกยอดแน่ สะระแหน่บ้านเฮาเด้นั่นใส่ลาบ มิ้นไอ้มิ้นฝรั่งก็มีสะระแหน่ฝรั่งแต่ว่ามันเย็นโพด มันฉิวนะ นี่พี่น้อง งามงาม ซุ้มนี่เป็นที่หลัง ซุ้มหนึ่งไว้แล้ว กูสเบอรี่ข่อยเป็นบ่น้อนี่น้อ เบิ่งเด้อนี่เด้อ แม่คือเป็นมันคือเป็นสีจั่งซี้เนาะนี่สิรอดบ่นี่ รอดบ่รอดก็ว่ามาเด้อกะหล่ำข่อย โอ้บรอกโคลี sprout early purple ว่าซั่น ก็จะเอาลงไปใส่ดิน สิเอาไว้ใส่นอกแต่นี่เกิดมาแล้ว นี่ผักชีลาวเด้อนี่ กำลังเกิดขึ้นมาอยู่ สิเอานี่แมงสัตว์ไอ้แมงลิ้นหมาก่อน สิไปวางไว้ใส่นอกเด้อนี่ จักต้นอีหยัง ดอกไม้บ่ข่อยคิดบ่ออก นี่สตรอเบอรี่ โอ้ย หลายโพดพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ผักชีลาวอีกกระถางหนึ่ง เพาะไว้สองกระถาง อันนี้คืออะไร ดูสิ แมง ผักชีลาวคือกันสามกระถางตัวสั่น แต่ว่า ไอ้อิหยังก็อิหยังนี่ อันนี้คือบ่มีเฟือง ลมพัดออก ปล่อยก่อน แมงลิ้นหมามันมากินผักพี่น้องเอ้ย แดดออกแล้วฮ้อนอยู่เด้มื้อนี้อย่าสิว่าบ่ฮ้อนเด้อ ก็สิมาไอ้ถอนไอ้ผักชี เอาไว้เดี๋ยวเอาไปล้างใส่ตู้เย็นช่องฟรีซไว้แต่กินหากมันแหมพี่น้อง หากอยู่นี่หายากเด้เขาบ่ขายหากเขาขายแต่ใบ โอ้ยแดดออกแล้วเห็นบ่นี่โอ้ยหมักน้ำปุ๋ยเด้อนั่น น้ำปุ๋ยหมัก ไอ้กล้วยไข่ ปุ๋ยขี้ม้า ก็จะรดน้ำต้นไม้มื้อแลงแดดอ่อนก็สิรด เบิ่งพี่น้องกระถางข่อยแอะหยะอยู่ ข่อยคิดบ่ออกว่าข่อยสิเฮ็ดจั่งใดอีก พู้นน่ะ โอ้ยผักบุ้งเด้อนั่น ซื้อมาอีกมื้อนี้เห็นบ่นี่อันเก่ายังบ่แล้วก็ซื้อมาอีกพู้นน่ะ พี่หนิงให้ต้นนี้มาพร้อม ให้ต้นบักเขือแล้วสิเอาถิ่มแตงซื้อแตงกวามากับเราไปพ้อดอกไม้ลดราคาอดบ่ได้เอามาอีกแล้ว หมดไป20กว่าปอนด์ขนาดว่าสิบ่ซื้อเด้นี่ อันนี้หอมที่หว่านไว้เด้นี่ spring onion นี่ ไอ้กระเทียมป่าพี่น้อง ดอกบานแล้ว อันนี้ผักเปรี้ยว ผักเปรี้ยวแหม แท้ผักเปรี้ยว เอาไปแกงส้มเนาะ คือแซ่บหน่อยเนาะ ข้อยว่า มาเอาเด้อผู้ใดอยาก งามคัก พี่หนิงให้มา รอดตายเด้พี่น้อง ใส่กระถาง บ่ค่อยใหญ่ เอาลงดินใหญ่อย่างคักเลย เอาส่ำนี้ก่อนพี่น้อง ข้อยไปลุยสวนก่อนว่าทีนี้ พุ้นน่ะดอกกุหลาบ วันครบรอบแต่งงานข้อย ดอกกำลังเต็มอยู่ เดี๋ยวข้อยสิมาถ่ายให้เบิ่งอีก แดฟโฟดิล มีหลาย อันนี้แค่หลังบ้าน ซอบๆ หน้าบ้าน บ่อยากให้เห็นดอก มีแต่กระถางเต็มอยู่ กระถางเก่าจากปีกาย คาร์เนชั่น ก็สิเอามาเสียบ พุ้นน่ะปุ๋ยซื้อเอา พี่น้องเอ้ย แค่นี้ก่อนจ้ะ จัดการสวนก่อน รกๆ นี่แหละจ้ะ หน้าบ้านนะคะ มื้อนี้ได้ขี้ม้ามาสี่กระสอบ ได้มาแล้วทั้งหมดแปดกระสอบเลย งวดก่อนก็สี่กระสอบหมดไปแล้ว ดอกกุหลาบลดราคาเห็นบ่ จาก 16.99 เหลืออยู่ 8.49 ข้อยก็ได้มาสองกระถาง กล้วยอันนี้ว่าให้ปลูกในบ้านพะนะ ก็เอาไว้นอกบ้าน คือสิบ่รอดแท้ ขี้ม้า อันนี้สี่กระถาง มันบ่ดอกไม้ ต้นไผ่ข่อย มันหน่อไผ่ข่อย เขาพากันไปกินแซวๆ อยู่ ข่อยจะเอาปุ๋ยมาใส่ บ่กล้าเอาลงดิน ย้านมันแพร่ กระถางพากระถางแตกกระแทกละ เดี๋ยวสิแยกเป็นสองกระถาง แล้วก็เอามาตั้งไว้ แต่กินหน่อมันจะได้กินบ่ กุหลาบทะเลนะพี่น้อง กุหลาบทะเลนะคะ อันนี้ก็ตาย ใส่ปุ๋ยหลายมันเค็ม ต้นไอ้ลาเวนเดอร์ข่อย กุหลาบข่อย มันเลื้อยขึ้นบ้านข่อย กุหลาบแดงนี่ ดอกดกคักเด้อค่ะ ข้อยฉีดยามื้อเช้านี้นี่ เพีย หน้าบ้าน ว่าสิว่าถ่ายให้เห็นดอก เบิ่งซะพี่น้องเอ้ย ดอกกุหลาบข่อยก็เป็นเพี้ยจังเลยที่นี่ อันนี้สีชมพูงามคัก ดกคักเด้นี่ เดี๋ยวสิมาถ่ายให้เบิ่งอีกตอนมันเป็นดอกแล้ว น่ะ ดอกกุหลาบ ยังบ่เอาลงนี่เลย 12 ปอนด์ 50 อันนี้ก็เซลล์ พ้อของเซลล์บ่ได้เด้ อดบ่ได้เด้กุหลาบ ดอกอันนี้หอมๆ เด้พี่น้อง นี่หมักดินไว้หลายมื้อแล้ว มื้อนี้จะมาเอาเขือลงกระถางนะคะ แมงมันตอมแมงหยังวะ แมงวัน แมงวันเขียวใหญ่มาจับต้นพริก โอเค โอเคจ้ะพี่น้องจ้ะ ลุยต่อ